ปูไปรยา เข้าพิธีแต่งงานกับเจ้าบ่าวนักธุรกิจชาวต่างชาติแล้ว เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ทำเอาเซอร์ไพรส์ทั้งวงการ ปูไปรยา โดนแฟนหนุ่มอายุมากกว่า สิบสอง ปี คุกเข่าขอแต่งงานแล้ว โดยทางด้านนางเอกดัง ปูไปรยา สวมแหวนเพชรเม็ดโตออกงาน พร้อมกับประกาศข่าวดีแฟนหนุ่มขอแต่งงานแล้วเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งพิธีจะถูกจัดขึ้นในช่วงปลายปีนี้ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา และก่อนอื่นต้องขอขอแสดงความยินดี เมื่อนางเอกดัง ปูไปรยา เข้าพิธีแต่งงาน กับเจ้าบ่าวนักธุรกิจชาวต่างชาติแล้ว ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยป้องวินิต ช่างแต่งหน้าชื่อดังเมืองไทยก็ได้โพสต์โมเมนต์ที่หลายคนรอคอยพร้อมระบุข้อความว่า ดีใจกับลูกสาวแอดปรายลันแบก